กินแล้ว อ่ะเรามาต่อกันนะฮะ เรามาต่อกันเลยจ้า โอ้โห ช้างสวยมาก อ๋อเดอะแก๊งมานะฮะ เข้าประตูแล้ว ประตูนี้เป็นประตูของ สัญลักษณ์ของการถึงถึงบ้าน ประตูนี้เขาเรียกว่าประตูถึงบ้านครับพี่น้อง อ่า ต่อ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  อ่า ฝั่งนู้นจะเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ อะไรนะนะ ฝั่งนั้นเป็น ช้างมาจากสุรินทร์เหมือนกันครับ อ่า ฝั่งนั้นนะฮะ มีน้องแฝดครับ เอ่อ ใครอีกแล้วนะ จำไม่ได้แล้ว โอ้โห ใครเดินผ่านหน้าเราไป น้องพลอย น้องดาว น้องเลิศรัก น้องบัวบาน
ซี โอด้วยนะคะ เดี๋ยวซี โอเป็นอะไรไปไม่มีใครดูแลนะคะ
ไอ้สีดอก แล้วก็โมเม
ลงค่ะคุณพ่อลงค่ะ
ลงอะไรฮะ ไปฮะ ไป พาพ่อ ลืมมาปวดขาแล้ว
ยังรันเลย
ฮะ
ลงค่ะ
ยังรันเลยนะ มา กลับมาถ่ายทอดสดอีก
น่าเสียแป้งคุณก็ได้อย่างเงี้ยเป็น
เหมือนเดิม เฮ้ยเขาพากันไปไหนวะ ลองตามไปครับผม เอาวิ่ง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 โอ้ยติดหลงพี่น้องเฮ้ยช้างผมหาย วิ่งก่อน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 โอ้โหวิ่งครับโอ้โห เหนื่อยมากนะท่านผู้ชม โอ้ โอ้ โอ้ยลอย เนี่ยถ้ามีสนามเท่านี้นะปล่อยปล่อยช้างเล่นเนี่ย สนุกเลยฮะ เจียวเจียว เอฟ ซี มาหาข้างหลัง ฮะ เอฟ ซี มา เอฟ ซี มา ข้างหลัง โอ้โหท่านผู้ชม ตามติดชีวิตกันจนมาถึงบ้านเลยนะจ๊ะ ใช้เวลาร่วมนะหนึ่งชั่วโมง ไหวนะ <laughs> วัยรุ่นทุกเชือก ไหวฮะ วัยรุ่นของผมไหวอยู่แล้ว เอา ทำอะไรผิดนี่ ตำรวจมารอจับเลยครับพี่น้อง ตำรวจมารอจับเลยนะ ยาวไปยาวไปโอ้ เอฟ ซี ดูผมน่ะคิดดูอะ ดูจน เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูจนช้างกลับมาถึงบ้านนะฮะ เดี๋ยวไปดูบัวบานกัน อ่ะ แจ้งตำรวจย้ายรถเลย อ่ะไปดู บัวบานนะ เดินตามไป วิ่งไป นี่บัวบานอยู่นี่ น้องบัวบานอยู่นี่ครับ เอา ร้านขายของเราหายไปไหนฟะเนี่ย ร้านขายของหายฮะ ร้านขายของเราหายไปไหน ไม่มีค่ะ ถึงแล้วนะลูกบัวบาน เอฟ ซี บอกว่าบัวบานดื้อครับ ไปแล้วครับน้องบัวบานเรา อ้าวเอาโซ่ลงฮะ ผูกหลักใหม่ครับพี่น้อง เหมือนเราอยู่ข้างๆด้วยกัน <laughs> เหมือนไหมครับเดี๋ยวคอยดูนะบัวบานจะเล่นเล่นฝุ่นนะ บัวบานจะคุกฝุ่นนะท่านผู้ชม จะหมุนอุ้ยปุ้ยนะ แสนคูณ แสนคูณกินนมครับ แสนคูณกินนม เราจะพาไปกินแต่ละเชือกนะฮะ แล้วก็จะอาบน้ำมาก่อนเข้านอน รถคันดำไปกับเมียน้อยแล้วมั้ง โอ้โหมาถึงก็ได้กินเลยฮะมาถึงก็มี ซี เอฟ เอฟ ซี มาหาเลยคิดดูอ่ะโอ้โห
หนูว่าวิ่งไม่ไหวแน่พอถึงวันงานอ่ะ
นั่นไงผมพูดแล้วไม่ผิดครับ โอ้โห ไล่แขกเลยครับผม ไล่แขกเลยเออ อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวจะไปโดนคนอื่น พรุ่งนี้จะได้ไปใส่บาตรอันแน่ครับ ครับเลย โอ้โห
เราแล้วว่า ต้องการดูช้างแถวนี้ใช่ไหมเราบอกว่าใช่เดี๋ยวเขาจะไปบอกให้อามา
เอา
วันนี้ออกแน่เราออกแล้ว ป้าได้สั่งกุ้งไหม ได้สั่งกุ้งไหม
เออ เอฟ ซี มาหาครับ โอ้ยโอ้ยไม่ต้องบอกเต้นรออันนี้มาหาบัวบาน อ๋อครับโดยเชิญเชิญด้านหน้าเลยฮะ อะไรนะฮะ
ข้าวโพดเพิ่มอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเอาพูด พูดรัวแล้ว อะไร
นี่รับเมลอน
เอาไม่หล่อนน้ำข้าเจ้าเนี่ย บัวบานชอบ เอฟ ซี ครับ <laughs> อะไรนะ ไม่บอกบัวบานชอบ เอฟ ซี
ไปหาเมลอนมา
ไอเสกเสกเสกซิดลาแกะแกะนางบอกกันล่างเอาล่างในในถุงเลยฮะเอาล่างแล้วเหรออ่าโอเคครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนเร็ว
เอามากินต่อ โอ้ บัวบานเนี่ยมีแต่สาวสวยๆมาหาเลยนะครับแหม อิจฉาบัวบานจริงเลย อืม
ขับตามเมื่อกี้แหละค่ะ
เอาโต๊ะขายของบังบัวบานเลย ผ่านะฮะ เราก็จะผ่าเมลอนให้ ช้างกินครับเดี๋ยวผมแจบจิกไปให้ อ่ายายเอมมี่กับ ชื่นใจแล้วก็แม่ไพบูลย์ด้วยจิกไปสักสี่ห้าลูกนะอ้าวโถอ้าวโถธรรมดาที่ไหนอ่ะลูกชายผม นั่นจ้ะ เออ ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง ท้องแตกแน่ลูกชาย มีแต่ เอฟ ซี เช้าๆมา เอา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  อะไรนี่ อ่า เอฟ ซี มาหาครับ
เอาไงดีเอาบ้านอะไรดิโอ้เมหมุนแล้วหมุนอีก
ดึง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 อ่ะ ของโปรดเลยเมลอนนี่
แบมแบม เอาห่วงมาเลย
รับได้ครับเมลอนของผม น่ารักขนาดนี้เลยว่าใจละลายครับว่า อะไรครับเอ่อช้างเหรอฮะหรือว่าคน
ไปข้างหน้าได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อหันไปข้างหน้าได้ไหมได้ครับผมหันได้หมดแหละฮะ
แสงไม่ได้
เอฟ ซี ว่าหันไปข้างหน้าไหมหันได้หมดอยู่แล้วครับเพื่อ เอฟ ซี ทำได้อยู่แล้ว ฝั่งนู้นก็ เอฟ ซี ก็มาห้อมล้อมเหมือนกันนะ อ้วงน่ารัก ดูสองช่องแล้วครับ
อ่าแตงกวา
<chuckles> พลอยนี่
อ้าตัวจริงนะ
แหม เดินมาตลอดเลย
ดูดูแต่หน้าโทรโทรทัศน์
โอ้ขอบคุณมากๆครับผม
ได้เห็นตัวจริงแล้วนี่อยู่ราชบุรีนั่นนี่มาถึง
เออ ราชบุรี
จ้า
มาขายของเหรอครับ
มาได้มามาหาลูก
อ๋อมาหาลูก
เลย
จ้าอยู่ราชบุรี
อืม
พักที่ไหนครับนี่
พักที่ไหน
ฮะพักอยู่
พักที่ไหน
พักอยู่ตรงเนี้ยอยู่อยู่อยู่ข้างบ้านจ้าง
พักที่ไหน เออโธ่บัวบานได้กอดสาวด้วย
อยู่ตรงไหนนะโต๊ะอยู่ตรงแท้
ไม่ธรรมดาเลยบัวบานเอากินก่อนกินก่อน เออ
แบ่งกัน
เออโธ่อ่าบริหารงวง บริหารงวงครับบริหารงวง อ่าดูเขาทำสิ อ่า พ่ออิจฉาเลยสิ
เสืออะไทยหูก่อน
อ๋อไม่อิจฉาเหรอครับผม
ไทยหูเสือก่อน
นะฮะผู้สาวผมเสื้อดำๆฮะ
ตาอโลบ่ไหวเลย
หน้าตาสวยไปหมดฮะ
เข้าไปชิดดิ
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับผมได้ครับ
ไง คนยวน
คนยวนเนาะ
เรียกคนยวนยวน คนยวนเอามือออก
ครับ <chuckles> หนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว อ่ะ <chuckles> อันนี้ แหมไอ้บัวเองนี่ไม่ธรรมดานะบัว อื้อหือ เองนี่สุดยอดมากเลยนะบัว เจอคนจากบุราบุรีจอใหญ่เลย ใจละลายโอ้โหอะไรใจละลายเนี่ย ว่าชมครูอ้อน <chuckles> ชมประจำฮะแม่บ้านผมผมก็ชมประจำครับ อืมโมเมเปลี่ยนควานรุ่นจิ๋วนี่ฮะโมเมเปลี่ยนควานนะรุ่นจิ๋ว เออสวัสดีครับสวัสดีครับอืม มีแต่สาวๆเลยบัวไม่ธรรมดาเลยฮะเนื้อหอมเหมือนพ่อเขาแหละ เนื้อหอมเหมือนพ่อเสือเขาครับ พ่อเสือเขาเนื้อหอมนะ เออ อุ้ยตกใจ บ้าเอ้ยนึกว่าช้าง <chuckles> เออ เอาไปดูเบื้องหลังกันบ้างฮะเป็นยังไง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวลักลักไปให้สร้างอยู่บ้านนะ เอาไปอยากขอไงลักไปไง เออ เอาไปให้เจไพบูลย์ชื่นใจแล้วก็เอมมี่นะ อ๋อ birthday นะบัวบานโอ้มีแต่คน birthday บัวบานเลย นู่นนะครับอยู่นู่นฮะน้องบัวบานผม โอ้โห ใช่ไหมตอนเย็นคนมาหาเยอะ
ใช่ พี่พี่เขามานั่งรอตั้งแต่
อ๋อ
เออตั้งแต่อยู่ออกไปอ่ะ
ตั้งแต่บัวออกไป
โอ้โหเห็นใจมากเลยครับ
มาจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพ ป้า พี่สิงห์ไม่ขายของเหรอ
เก็บแล้ว
ไม่ทันเลยฮะแม่บ้านผมนี่เก็บเรียบร้อยฮะ
เหนื่อยแล้ว
อืม
ตากแดด
นู่นยืนอยู่นู่นฮะพระเอกผม เออน้องดาวก็อยู่นู่นฮะ แขกเยอะมากครับช่วงเย็น สงสัยเขาดูไลฟ์สดเราครับแล้วเขาก็ตามมานะ โอ้ย ขออนุญาตนั่งพักก่อนนะครับ นี่โอ้โหเลิศรักป้อนกันเองครับพี่น้อง ป้อนกันเองไม่มีแขกครับป้อนกันเอง อ่ามาดูพระเอกเราว่าอะไรย่ำขานะฮะ ย่ำขาขอของกิน
ป้อนกัน
อ้าวโอ้โหบัวบานได้ทิปแล้ว บัวบานได้ทิปแล้วครับ โอ้โหยี่สิบบาทมีแหงนะ
ภาพสวย
เออ สวัสดีครับสวย
ๆยำแมงดา
ๆย่ำแมงดาครับ ถ้าเต้นย่ำย่ำแมลงดา
คนราชบุรี
อะไร อันนั้นอะไรเอาโอเคครับผมเมื่อกี้อ่าคุณป้าโทรมาครับสงสัยเกี่ยวกับเรื่องน้องบัวบาน เป็นบัวบานในโชคดีจริงๆเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพาราบาลช่อง Elephant Thailand นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจครับผมถ้าแวะมางานช้างอย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะ สินค้าของน้องบัวบานซื้อกล้วยให้น้องบัวบานด้วยนะครับสวัสดีครับ มีนะฮะนี่ เอฟ ซี ก็มีฮะน้องเลือดรักอยู่ตรงนี้นี่ เออ เสกน่ารักจริงหรือเปล่า เขาเขาก็หล่อเหมือนพี่เขาแหละครับดู นี่เออเด้อ
คนราชบุรี
เออ เห็นไหมเสกก็หล่อนะพี่เขาแหละนะครับพี่เขาพาหล่อนะท่านผู้ชม